อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมี การทำโจทย์ของฟิสิกส์ของนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกมาฝากนะครับ ข้อในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ วิเคราะห์แล้วเนี่ยสามารถอันนี้เจอมาบ่อยนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งของนักเรียนจาก อากาศกับจ่าทหารเรือนะครับ แล้วก็ในสิบอาจจะอาจจะโผล่มาก็ได้นะครับ อ่าทีนี้ถ้าน้องๆไปเจอโจทย์ในลักษณะเงี้ยนะครับอ่า วิธีทำเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยจะไปดูนะ แต่พี่อาจจะไม่ได้สอนไล่รายละเอียดพื้นฐานนะนะครับ พี่จะพาทำ วิธีที่มันง่ายนะครับ แล้วก็ pattern ของมันนะครับ มันจะทำแบบไหนมาดูนะครับ เขาบอกว่านักเรียนนายร้อยนะครับกล้าหาญชั่งน้ำหนักนะครับ ก้อนหนึ่งที่ผิวโลก หกสิบห้า นิวตัน นะครับ ถ้านำวัตถุดังกล่าวไปชั่งที่ผิวดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง มีมวลเท่ากับโลกแต่รัศมีครึ่งหนึ่งอ่านะนี่จุดสังเกตเลยนะครับ ของโลกเขาจะชั่งน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้วิธีการนะครับ วิเคราะห์เลยว่า ทฤษฎีมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำหนักในการชั่งเนี่ยมันจะแปรผกผันกับรัศมีกำลังสองนะครับ weight อันนี้ weight นะนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราสมัยก่อนที่เราเรียน ค่าตัวค่าคงที่ใช่ไหมนะครับดังนั้นเราก็ย้ายมาแบบนี้ใช่ไหมนะครับในนั้นก็จะเป็น W คูณ R กำลังสองเท่ากับค่า K ถูกไหมอ่าอันนี้ก็คือเป็นจุดที่หนึ่ง นะครับ ทีนี้โจทย์เนี่ยมันจะให้สำคัญเลยเห็นไหมแต่มันมีรัศมีครึ่งหนึ่งของโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้สูตรเป็นแบบนี้นะครับ W แล้วก็ R กำลังสองทีนี้ W ตัวนี้ก็คือน้ำหนักที่อยู่บนโลกก็คือเป็น W Earth นะครับ อันนี้ก็จะเป็น R Earth เนาะนะครับ มันจะเท่ากับเพราะมันเป็นค่า K เนาะค่าคงที่นะครับ ค่า K ฝั่งนี้ก็จะเป็น W น้ำหนักอันใหม่ที่ชั่งบนดาวเคราะห์พี่ให้ดาวเคราะห์เป็นตัว ตัวคอควายแล้วกันเนาะดาวเคราะห์เคราะห์นะครับ แล้วก็ทีนี้จุด key อยู่ตรงนี้นะครับ key ของโจทย์อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งรัศมีของ รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของโลกหมายความว่านะครับ R ของดาวเคราะห์นั้นเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง อาร์ อี ถูกไหมครับอ่าครึ่งหนึ่งของโลกใช่ไหมอ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสองนะครับ อาร์ อี นะครับและ ทั้งหมดมันจะเป็นกำลังสองถูกไหมเพราะ R มันต้องยกกำลังสองนะครับดังนั้นเราก็ได้สมการตัวนี้ออกมาเราก็จับตัวนี้เข้ามาในวงเล็บนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู เค นะครับสองยกกำลังสองเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ อี ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ดับเบิลยู อี เท่ากับ อาร์ อี ยกกำลังสองเห็นไหมครับดังนั้นอะไรที่ต้องตัดกัน เราใช้ตัวนี้ตัดกันถูกไหมครับปึ๊บนะครับดังนั้น ก็โยกขึ้นมานะครับดังนั้นสุดท้าย ดับเบิลยู เค หรือ W ที่ชั่งบนดาวเคราะห์จะเท่ากับ W อยู่บนพื้นโลกคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วยสี่ นะครับดังนั้น ดับเบิลยู เค ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้มันหกสิบห้าใช่ไหมหกสิบห้าคูณสี่นะครับ หกสิบห้าคูณสองเป็นร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบคูณสองเป็นสองร้อยหกสิบอ่านะครับก็ตอบข้อข้อสามแบบนี้นะครับเจอบ่อยนะ มาพี่นั่งไล่เฉลยข้อสอบจากอากาศก็เจอบ่อยจากทหารเรือก็มีนะครับ จุดสังเกตคือเขาต้องการที่จะให้น้องๆใช้สูตรตัวนี้นะครับ โอเคเนาะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ โอเคบ๊ายบายเจอกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเป็นวิชาแนวแนวประมาณนี้แหละที่จะเอาวิชาพวกฟิสิกส์คณิตศาสตร์ของนักเรียนเตรียมของนักเรียนช่างฝีมือของในสิบจ่าอากาศจ่าทหารเรือมาเฉลยให้ดูนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย